โอเคนะครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพามาเปลี่ยนหัวเกียร์ไทเทของเจ้า nissan navara NP สามร้อย หรือว่า d40 นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นี่นะครับ Navara คือถ้าเห็นเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะครับ อาจจะ search หาใน Google หรือว่าใน YouTube อะไรอาจจะไม่มีบอก หรือว่าไม่ค่อยมีคนทำคลิปลงนะครับ รถนอกกระแส ก็คือถ้าเป็นรถป้ายแดงก็คือมันจะถอดออกยากมากนะครับ อย่างของผมอ่ะใช้เวลานานมากเลย ต้องใช้แรงเยอะมาก ก็เนี่ยครับ คือของเรามันกดก็จริงนะครับ แต่ของเรามันไม่มีบ่วงไม่มีอะไรให้เหมือนรุ่นอื่นนะครับ ก็ง่ายๆ แค่หมุน ก็คือต้องใช้แรงเยอะมากนะครับ เนี่ยครับ หมุนออกธรรมดาเลยครับ คือผมใช้แรงแบบเยอะมาก เพราะว่าเหมือนเขาทากาวทาอะไรมารถใหม่ๆนะครับ โอเค ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจ ผมไป search ดูทำไมผมถอดออกแล้วทำไมมันไม่ออก ไม่เหมือนพวกพวก Isuzu พวกรุ่นอื่นนะครับ คือหมุนแค่แค่เต็มแรงนะครับ ก็ออก แต่รุ่นนี้ก็คือโคตรเต็มของโคตรเต็มแรงนะครับ ถึงจะออก ก็ง่ายๆก็คือหมุนเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาใส่หัวเกียร์ไทเทกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการแกะหัวเกียร์ไทเทออกนะครับ ก็จะมีบูชอยู่สามตัว เราก็จะมาลองดูว่าบูชตัวไหนที่ใส่กับตัวน็อตไอหัวเกียร์เราได้ เดี๋ยวเรามาวัดดูกันครับ อันนี้ใหญ่ไปนะครับ ก็คือจะเอาด้านไอ้ที่มีอย่างเงี้ยอยู่ข้างล่าง แล้วก็อันนี้ โอเค อันนี้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองอีกอันหนึ่ง อันนี้ โอ้โห อันนี้ก็เล็กเกินไปนะครับ สำหรับพวกเหมือนหัวเกียร์รถเก๋ง พวกออโต้ อันเล็กอย่างเงี้ย ของเราก็ nissan navara ก็จะอยู่ประมาณอันกลาง ก็มีอยู่สองวิธีที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือหนึ่งเลยก็คือขันไปอย่างนี้ หรือไม่ก็เพราะว่าไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการตาบเกลียวไปในตัวนะครับ คือมันเป็นเรื่องปกติของหัวเกียร์แต่ง ก็บางคนเขาจะอาจจะใส่อย่างนี้ แล้วก็ใช้คีมหมุนไปก่อน แต่ผมจะพามานี่ เดี๋ยวเราใส่ไปในนี้ก่อนเลย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนเข้าไปก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการหมุนเข้าไปคร่าวๆประมาณนี้ละ นี่นะผมก็ใช้ค่อนข้างจะยาวอยู่นะครับ เพราะว่าเวลาหมุนไปก็ คือผมเป็นคนไม่ชอบนั่งใกล้ๆไอ้นี่นะ นี่เดี๋ยวพอเราใส่ไปอย่างงี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะหาองศานะครับ ให้มันไม่ให้เกียร์มันโอเคอะ เนี่ย เราขันเข้าไปครับ หมุน หมุนเข้าไป เดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนนะครับ ขอใช้สองมือเพื่อจะไม่ให้เกลียวมันพังนะครับ แล้วเราก็ตอนนี้เราก็ทำการหมุนให้เรียบร้อยนะครับ ข้อดีของการที่เราซื้อหัวเกียร์ยาวมานะครับ ก็คือเราสามารถขันให้มันแน่นได้เลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะได้มันยาวอยู่แล้ว มันก็มีพื้นที่เผื่ออยู่แล้ว และอย่างหนึ่งผมเป็นคนที่นั่งเวลานั่งอ่ะ ผมไม่ชอบนั่งแบบ เอาหน้ามาจ่อใกล้ๆกับพวงมาลัยนะครับ เวลาผมนั่งแล้วหัวเกียร์มันเตี้ย ผมก็ต้องเอื้อมมือมาจับ กลายเป็นว่าผมต้องใช้ยาวสักนิดนึงนะครับ นี่มันก็ต่างจากเดิม โอ้โห โอเคเลยเนี่ย เวลาจับ มันก็โอเคอยู่นะครับ สำหรับแต่งซิ่งก็แนะนำอยู่นะครับ มันไม่ แต่ถ้าเกิดเป็นรถส่งของผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ บางทีเราจอดตากแดดไว้ มันก็ อาจจะร้อน เวลาตอนเราขับรถตอนกลางวันนะครับ มันจะร้อน เพราะว่าแดดมันจะเผา จับนี่ร้อนเลย แล้วก็อาจจะลอกง่ายด้วย เพราะว่าเราใช้งานทุกวันทั้งวันนะครับ ถ้าเกิดเป็นรถส่งของ แต่อันนี้เราเน้นแต่งสวยงาม เน้นจอด เน้นขับซิ่งธรรมดานะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ เป็น nissan navara NP สามร้อย นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ